ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 1166 การนวด 1. จินจินตอบด้วยรอยยิ้มว่า ฉันไม่ต้องการที่จะรู้ว่าฉันจะทำอะไรได้บ้างมันไม่คุ้มที่จะสร้างความกังวลให้กับตัวเอง เธอพูดถูกมันไม่คุ้มที่จะสร้างความกังวลให้กับตัวเองอยู่ซีคิดเล็กน้อย ช่างมันเถอะเรื่องนี้ปล่อยให้นายท่านเชิงและเทพหลิงเป็นกังวลเรื่องนี้เองดีกว่า จินจินถามอยู่ซีว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนแซ่มู่คนนั้นได้รับความช่วยเหลือจากคนที่มาจากตระกูลลับในตานานจริงๆ ยูซีกล่าวว่ามันจะยุ่งยากมาก ความแข็งแกร่งของตระกูลลับนั้นไม่อาจคาดเดาได้ยกตัวอย่างเช่น ตระกูลลับดาบซ่อนเร้นขึ้นชื่อด้านศิลปะการต่อสู้ได้ทิ้งร่องรอยไว้มากมายในประวัติศาสตร์สมัยใหม่แม้ว่าหลายปีมานี้จะไม่เคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับพวกเขามาก่อน แต่ในช่วงสงครามพวกเขาเคยเป็นตระกูลที่กระตือรือร้นที่สุดและประสบความสำเร็จอย่างมาก จินจินกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นนายก็ไม่ต้องคิดมากสำหรับตระกูลที่ยินดีจะเกษียณและไม่มีส่วนร่วมในข้อพิพาทนี้อย่างน้อยก็จะไม่เข้าไปพัวพันกับเรื่องส่วนตัวของชายแซ่มู่ผู้นั้นแน่นอน เธอพูดมีเหตุผล ยูซีได้รับการปลอบใจจากจินจิน จินจินยิ้มและสั่งค็อกเทลที่มีแอลกอฮอล์ให้กับยูซีและวางมันไว้ตรงหน้าเขาดื่มไวน์และผ่อนคลาย สับปะรดริต้าสักแก้วเกรปฟรุตส่งกลิ่นหอมหวานของผลไม้ เธอรู้ด้วยเหรอ ยูซีมองจินจินด้วยความประหลาดใจ ฉันเคยทำงานพาร์ทไทม์เป็นบาร์เทนเดอร์ตอนเรียนหนังสือ จินจินทำงานพาร์ทไทม์มามากมายเพื่อหารายได้เสริม เธอเก่งจริงๆ ผู้หญิงส่วนใหญ่ในแวดวงของยูซีตั้งแต่เด็กพวกเธอใช้ชีวิตโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าครองชีพของตัวเอง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาพบผู้หญิงอย่างจินจินซึ่งทั้งแปลกใหม่และน่าชื่นชมจินจินพูดด้วยรอยยิ้มอะไรที่นายทำไม่ได้ก็ต้องให้เวลาตัวเองกดดันตัวเองบ้างสุดท้ายแล้วนายก็จะทำได้เหมือนกัน เมื่อพูดจบจินจินก็หันหลังเดินกลับไปที่สวนของเธอ หลายวันมานี้ทั้งใจหวินเชิงและเจียนอีหลิงไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อจินจิน ดังนั้นเธอจึงยังคงทำไร่ปลูกผักและผลไม้ต่อไปตามปกติ หลังจากเจียนอีหลิงเรียนกังฟูกับผู้เฒ่าซุนเป็นเวลาหนึ่งวันเธอก็หมดแรงและรู้สึกเหมือนกับจะเป็นอัมพาตเจียนอีหลิงเคยชินกับการใช้สมอง การใช้แรงกายเหมือนคนทั่วไปเจียนอีหลิงไม่ค่อยได้ทำมากนัก การผ่าตัดเป็นการใช้แรงกายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่นี่ยังห่างชั้นกับการฝึกของผู้เฒ่าซุนอยู่มาก ใจหวินเชิงอยากหยุดกลางคันหลายครั้ง เขาทนดูเจียนอีหลิงต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ไม่ได้จริงๆ แต่สุดท้ายก็อดกลั้นไว้ได้ เขารู้ว่าความทุกข์ทรมานของช่วงเวลานี้จะเป็นผลดีในระยะยาว หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกเจียนอีหลิงอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อยืดผ้าฝ้ายที่ใส่บายแล้วล้มลงบนเตียงและไม่ขยับตัวอีกอ ลุกขึ้นและขยับตัวจ่ายหวินเชิงพูดว่ามิฉะนั้นวันพรุ่งนี้เธอจะอาการหนักมากขึ้น การสะสมของกรดแลคติกที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อทำให้เธอปวดเมื่อยในวันรุ่งขึ้น ไม่ขยับเจียนอีหลิงพึมพำนี่เป็นครั้งแรกที่จ่ายหวินเชิงได้เห็นกระต่ายน้อยขี้เกียจแบบนี้ เจียนอี้หลิงยังคงมีอาการที่เกิดจากกระดูกร้าวซ่อนอยู่แต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยแสดงออกมา แต่ตอนนี้เธอเหนื่อยจนไม่อยากขยับตัวแล้วจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อหน้าใจหวินเชิงเจียนอีหลิงไม่ต้องการที่จะทำให้เขาลำบากใจเพราะตัวเธอเอง ใจหวินเชิงพยุงเจียนอีหลิงขึ้นมาและบีบไหล่แขนและน่องของเธอ เธอไม่อยากขยับตัวอีกต่อไปเขาจึงทำได้แค่ช่วยนวดเท่านั้นซึ่งจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ไม่อย่างนั้นพรุ่งนี้เธอคงเดินไม่ไหว เจียนอี้หลังพิงใจหวินเชิงอย่างแผ่วเบาเธอรู้สึกว่ามือเขาบีบกล้ามเนื้อเธอและสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนของเขา เจียนอี้หลิงขดตัวเข้าหาใจหวินเชิงอย่างเป็นธรรมชาติเหมือนแมวที่ถูกปลอบโยน ตอนที่ 1167 การนวด 2 ใจหวินเชิงยิ้มดวงตาเต็มไปด้วยความเอ็นดูสบายไหม เจียนอี้หลิงตอบอย่างสลึมสลือ เสียงที่เหมือนลูกแมวตอนนี้ดูฟังแล้วนุ่มนวลและอ่อนหวานมากขึ้นทำให้ใจหวินเชิงรู้สึกชาที่กระดูกสันหลัง แต่เจียนอี้หลิงซึ่งนอนอยู่บนเตียงเหมือนกับเต่าไม่รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเสียงของตัวเองและยิ่งไปกว่านั้นไม่ได้ตระหนักว่าใจหวินเชิงที่กำลังนวดให้เธอผ่อนคลายนั้น การที่ได้ยินเสียงเธอแบบนี้มีผลกับเขา ชุดนี้ของใครขณะที่ใจหวินเชิงหนวดในเจียนอีหลิงเขาสังเกตว่าเสื้อผ้าที่เจียนอีหลิงใส่เป็นเสื้อผ้าผู้ชายไม่ใช่ของเธอ ของพี่ชายรองฉันไม่มีแรงจะพูดแล้ววันนี้พลังงานหมด เธอใส่เสื้อผ้าของเขาทำไม สบายดี หลังจากฝึกมาทั้งวันร่างกายของเจียนอีหลิงก็หมดแรง ตอนนี้เธอแค่อยากแต่งตัวหลวมๆสบายๆเสื้อยืดของเจียนหยุนโม่นั้นเหมาะมาก ฉันก็มีเสื้อยืดแบบนี้เหมือนกันใจหวินเชิงกล่าว ก็ไม่แปลกที่จะมีเสื้อยืดแบบนี้เพราะเขาใส่มาหลายวันแล้ว คราวหน้าเธอใส่ของฉัน ไม่เหมือนกันเหรอ ไม่เพราะมีกลิ่นหอมของฉัน หือ ผู้ชายพูดได้ยังไงว่าตัวเองหอม อาเชิงไร้ยังอายมาก แต่ตอนนี้เธอเหนื่อยมากเธอจึงไม่ได้ว่าเขา เจียนอี้หลิงเผลอหลับไปกับการนวดอันแสนสบายของใจหวินเชิง ใจหวินเชิงนวดเจียนอีหลิงไปสักพักแล้วพบว่าเจียนอีหลิงนั้นหลับไป เธอไม่ระวังฉันเลยเหรอน้ำเสียงของใจหวินเชิงแผ่วเบาอย่างช่วยไม่ได้ ใจหวินเชิงบีบจมูกเล็กๆของเจียนอีหลิงเจ้าหนูน้อย ใจหวินเชิงห่มผ้าให้เจียนอีหลิงและเห็นรอยแผลเป็นบนฝ่ามือเธอ นิ้วของเขาค่อยๆลูบบนรอยแผลเป็นเก่านั้น คิ้วของใจหวินเชิงขมวดเล็กน้อย2 ปีที่ผ่านมาเธอเป็นยังไงบ้างแม้แต่มือที่เธอรักที่สุดก็ยังเป็นแบบนี้ ใจหวินเชิงวางมือของเธอเบาๆบนฝ่ามือของตัวเองแล้วนอนลงอย่างระมัดระวัง คนจากตระกูลกู๊ดแมนตระกูลเจียนตระกูลจ่ายต่างก็ทยอยมาถึงเมืองเล็กๆทางตะวันตกเฉียงใต้อย่างเมืองรุ่ยหนาน สถานที่สำหรับการแข่งขันถูกตั้งขึ้นโดยอันหยางและถูกจัดขึ้นที่สนามบาสเกตบอลภายใต้ชื่อสมาคมของพวกเขา วันนี้มีคนมาค่อนข้างเยอะคนที่มาจากตระกูลกู๊ดแมนตระกูลเจียนและตระกูลจ่ายบวกกับคนของสมาคมจงอี้รวมทั้งบอดี้การ์ดที่ทุกคนนามมานั้นรวมแล้วมีประมาณ100 กว่าคน และคนเหล่านี้ถือว่าเป็นคนที่มีหน้ามีหน้า พวกเขารวมตัวกันที่นี่เพื่อเป็นสักขีพยานในการเดิมพันของมู่หรูไห่และใจหวินเชิง ท่านผู้เฒ่าใจน้ำตาไหลออกมาเมื่อเขาเห็นใจหวินเชิง ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งต่อหน้าคนอื่นมากแค่ไหน แต่ต่อหน้าหลานชายของเขาแล้วเขาก็เป็นเพียงท่านผู้เฒ่าที่ต้องการให้หลานชายเขามีสุขภาพแข็งแรงเท่านั้น แต่หลังจากไม่ได้เจอกันมาครึ่งเดือนหลานชายของเขาก็เปลี่ยนจากการ นอนเหมือนคนตายอยู่บนเตียงคนไข้กลายเป็นดูสดใสและสดชื่นขึ้น นั่นจะไม่ทำให้เขาร้องไห้ด้วยความดีใจได้อย่างไร ปู่เจียนที่นั่งอยู่ข้างๆเขาก็เป็นเช่นเดียวกันหลานรักหายไป2 ปีเต็มในที่สุดตอนนี้เขาก็พบเธอดังนั้นจึงไม่ต้องพูดถึงว่าในใจเขาจะมีความสุขมากแค่ไหน ท่านผู้เฒ่าคนดังทั้งสองคนที่ทรงอำนาจและโด่งดังในบริษัทมาครึ่งชีวิตต่างก็น้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว แม้แต่ปู่ที่เย็นชาที่สุดของตระกูลเจียนก็ยังเป็นแบบนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงผู้หญิงในตระกูลเจียนว่าจะเป็นอย่างไร ตอนที่ 1168 ตัดสินผู้ชนะหรือแพ้ 1. ตระกูลกู๊ดแมนมีคนมาไม่น้อยจริงๆแล้วเจียนอีหลิงเชิญเพียงผู้อาวุโสและอันนาเท่านั้นแต่สมาชิกคนอื่นๆก็มาด้วย เหตุผลหลักก็คือเข็มทิศ พวกเขาหวังที่จะได้รับเข็มทิศจากเจียนอีหลิงและไม่ต้องการให้เข็มทิศตกอยู่ในมือของมู่หรูไห่ มู่หรูไห่ปรากฏตัวในสนามบาสเกตบอลภายใต้การจ้องมองของทุกคนเขายิ้มอย่างอารมณ์ดี ตามที่ทุกคนรู้เกี่ยวกับมู่หรูไห่เมื่อเขายิ้มแบบนี้แสดงว่าเขามีความมั่นใจอย่างมาก ใช่ผู้ชายคนนี้ไม่เคยทำธุรกิจที่ขาดทุน มู่หรูไห่เดินตรงไปยังจ่ายหวินเชิงอาเชิงนายคิดว่าจะส่งใครออกไปแสดงฝีมือบ้าง นายท่านจะเล่นกับนายด้วยตัวเองจ่ายหวินเชิงตอบกลับ มู่หรูไห่หัวเราะอาเชิงยังเอาแต่ใจอยู่อีกหรือนี่คือการเดิมพันความมั่งคั่งของนายถ้านายไม่มีเงิน นายจะใช้อะไรเพื่อเลี้ยงดูภรรยาของนายในอนาคต หลานสะใภ้ของผู้เฒ่าจ่ายหาเงินเก่งมากแต่นายท่านอาจจะต้องกลายเป็นเด็กน้อยในอนาคตและปล่อยให้หลานสะใภ้มาเลี้ยงดู มู่รูไห่หัวเราะเยาะแล้วมองขึ้นไปที่ท่านผู้เฒ่าจ่ายซึ่งนั่งอยู่ในหอประชุมสวัสดีครับลุงจ่ายนายอย่ามาเรียกฉันว่าลุงฉันฟังแล้วน่าขยะแขยงอยากจะอ้วก เมื่อท่านผู้เฒ่าจ่ายเห็นมู่หรูไห่ก็อยากจะฉีกเขาเป็นชิ้นๆถ้าไม่ใช่เพราะหลานสะใภ้สุดที่รักของเขาประสบอุบัติเหตุเมื่อ2 ปีก่อนทั้งตระกูลคงไม่มีใครสนใจเขาแล้วมู่หรูไห่จะหาโอกาสกำจัดพวกเขาได้ยังไงฝันไปเถอะ ท่านลุงจ่ายตอนนี้อาเพิ่งได้เดิมพันทรัพย์ทั้งหมดของเขากับผมคุณไม่กลัวเขาจะเสียทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลจ่ายให้กับผมหรอกหรือตระกูลจ่ายของคุณจะต้องเป็นของผม ท่านผู้เฒ่าจ่ายทำหน้าดูถูกเหยียดหยามนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่านายจะมีความสามารถเอาชนะหลานชายของฉันได้ไหมแล้วค่อยมาพูดค่านี้กับฉัน มู่หรูไห่ยังคงยั่วยุต่อไปท่านลุงจ๋ายอย่าพูดเช่นนั้นคุณก็อายุมากแล้วเรื่องบางเรื่องต้องเตรียมใจให้พร้อมก่อน ไร้สาระมากเจียนอีหลิงไม่พอใจและกระตุ้นได้เวลาเริ่มแล้ว ดังนั้นภายใต้การอุปถัมภ์ของสมาคมจงอี้ชายชราอ้วนใจหวินเชิงและมู่หรูไห่ได้จัดทำเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งได้ให้ตระกูลกู๊ดแมนและสมาคมจงอี้เป็นพยาน หลังจากเตรียมการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วการแข่งขันก็เริ่มขึ้น มู่หรูไห่ให้อาหยงซึ่งเป็นผู้ติดตามของตัวเองออกไปแข่งขันและตัวเองนั่งดูการประลองอย่างสนุกสนานบนเก้าอี้พักผ่อนข้างๆ ใจหวินเชิงลงสนามด้วยตัวเองเขาจูบลงบนแก้มของเจียนอีหลิงรอจนกว่านายท่านจะแข่งขันจบ เขาเดินไปที่ใจกลางของสนามบาสเกตบอล ชายที่ชื่ออาหยงไม่แสดงสีหน้าใดๆเหมือนกับหุ่นยนต์ไร้อารมณ์ ทั้งสองยืนเผชิญหน้ากันรอคำสั่งของผู้ตัดสินและกำลังจะลงมือ การประลองจะสิ้นสุดลงเมื่อถึงจุดหนึ่งให้ใช้ได้แต่หมัดและเท้าเท่านั้นไม่สามารถใช้อาวุธอื่นๆได้ การประลองกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วทุกคนในตระกูลจ่ายและตระกูลเจียนต่างรู้สึกกระสับกระส่ายและกังวลอย่างมาก2 ปีที่แล้วเมื่อจ่ายหวินเชิงกำลังจะทะเลาะกับใครสักคนท่านผู้เฒ่าจ่ายก็ยังตกใจกลัวไม่ต้องพูดถึงตอนนี้จ่ายหวินเชิงป่วยมา2 ปีแล้วสภาพร่างกายก็ไม่แข็งแรงนัก คนจากตระกูลจ่ายและตระกูลเจียนก็ยังไม่รู้ว่าเขาหายดีแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ อี้เหิงควรได้รับอนุญาตให้มาเขาดื้อเกินไปจริงๆย่าเจียนกังวล พวกเขาบอกเรื่องนี้กับจ่ายหวินเชิงระหว่างทางมาที่นี่พวกเขาต้องการให้เจียนอี้เหิงลงสนามแทนเขาแต่จ่ายหวินเชิงปฏิเสธ อีกทั้งยังถามถึงความคิดเห็นของเจียนอีหลิงอีกด้วยแต่เจียนอีหลิงบอกว่าเธอสนับสนุนการตัดสินใจของจ่ายหวินเชิง ไม่ว่าพ่อแม่จะพูดอะไรทั้งสองคนจะไม่เปลี่ยนใจ ตอนที่ 1169 ตัดสินผู้ชนะหรือแพ้ 2. หญิงชราเธอต้องใจเย็นใจเย็นในเมื่อหลานรักและอาเฉิงตัดสินใจกันแล้วแน่นอนว่าพวกเขาต้องมีเหตุผล ท่านผู้เฒ่าจ่ายเกลี้ยกล่อม เข้าใจก็ส่วนเข้าใจถึงยังไงหัวใจของฉันก็รู้สึกกังวลอยู่เสมอในเมื่อฉันทำอะไรไม่ได้นายหญิงผู้เฒ่าเข้าใจเหตุผล ดังนั้นเธอจึงไม่ได้เกลี้ยกล่อมอีกต่อไป และเคารพการตัดสินใจของเด็กสองเพราะเธอรู้ว่าเด็กทั้งสองไม่ได้มาโดยไร้เหตุผล ย่าเจียนจะไม่ต้องการกังวลกับเรื่องนี้หากมีบางอย่างผิดปกติกับจ่ายหวินเชิงเจียนอีหลิงก็ควรรู้ว่าต้องท่าอย่างไร เด็กสองคนนี้ถูกผูกมัดไว้ด้วยกันแล้วคนตระกูลกู๊ดแมนในที่นี้รู้สึกสับสนเล็กน้อย ทำไมจ่ายหวินเชิงถึงสู้ด้วยตัวเองเขาไม่ใช่คนป่วยเหรอ ใช่ไม่ต้องพูดถึงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาในช่วง2 ปีที่ผ่านมาแต่ก่อนหน้านี้เขาก็มีสุขภาพที่ไม่ดีมาก่อนไม่ใช่หรอกเหรอ เขาสุขภาพไม่ดีจริงๆฉันมีแหล่งที่เชื่อถือได้น้อยในตระกูลจ่ายไม่เคยออกมาจากห้อง ICU ในช่วง2 ปีที่ผ่านมา แปลกนะเห็นสภาพเขาตอนนี้แล้วไม่เพียงแต่เขาไม่ป่วยแต่ยังลงสนามด้วยตัวเองอีกด้วยนี่มันแปลกเกินไปแล้ว นายน้อยตระกูลจ่ายคิดไม่ออกหรือเขามีวิธีเอาชนะที่พวกเรานึกไม่ถึง อันนาลีตามองคนข้างๆสงสัยไม่ต่างจากเธอเลย เธอเองก็ไม่รู้ว่าคนป่วยนายน้อยตระกูลจ่ายคนนี้ทำไมถึงเลือกที่จะลงสนามด้วยตัวเอง ดูจากสถานการณ์ของตระกูลจ่ายและตระกูลเจียนดูเหมือนจะเห็นด้วยกับเขา พูดได้ไหมว่าจ่ายหวินเชิงถูกตระกูลจ่ายซ่อนไว้มาตลอด3 ปีไม่เพียงแต่เขาไม่ได้ป่วยหนักทั้งยังมีการแอบรักษาโรคอย่างลับๆแต่ถึงแม้ว่าเขาจะแอบรักษาเขาก็หายดีแล้วมู่หรูหายกล้ายั่วยุเขาขนาดนี้เขาคงเตรียมตัวให้พร้อมแน่ยอดฝีมือที่เขาเตรียมมาคงไม่ใช่คนธรรมดา โอกาสของใจหวินเชิงในการเอาชนะชายคนนี้ที่ชื่ออาหยงนั้นคงมีไม่มากนัก ดูเหมือนว่าเธอจะต้องเตรียมการอย่างหนักเพื่อกันมู่หรูไห่เข็มทิศไม่สามารถตกไปอยู่ในมือของเจ้าคนสาระเลวนั่นได้ ผู้เฒ่าอ่วนของสมาคมจงอี้ประกาศเริ่มการแข่งขัน อาหยงใบหน้าไร้อารมณ์สีหน้าเคร่งขรึมเขาย่อตัวลงนั่งยองๆและทำท่าเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ ใจหวินเชิงยืนปล่อยแขนข้างตัวอย่างสบายยิ้มและดูผ่อนคลาย อาหยงลงมือก่อนเขาก้าวมาหยุดอยู่ตรงหน้าใจหวินเชิงอย่างมั่นคงและเหวี่ยงหมัดออกไปอย่างแข็งแกร่ง ร่างของใจหวินเชิงที่อยู่อีกด้านหนึ่งนั้นสามารถหลบได้อย่างคล่องแคล่ว อาหยงประหลาดใจ เขาหลบได้ด้วยเหรอ เขารู้ดีว่าการออกหมัดของเขาเองนั้นมีความเร็วแค่ไหน ไม่กี่คนที่สามารถหลบหมัดเขาได้อย่างคล่องแคล่ว ในตอนนี้อาหยงรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ชายตรงหน้าไม่ธรรมดาอย่างที่มู่หรูไห่เคยบอกเขาไว้ อาหยงเคลื่อนไหวเพิ่มอีก2กระบวนท่าแต่ก็ยังล้มเหลวในการโจมตีจ่ายหวินเชิง ความเร็วในการหลบหลีกของจ่ายหวินเชิงเร็วมากราวกับว่าเห็นการเคลื่อนไหวของเขาล่วงหน้าและสามารถทำนายล่วงหน้าได้ ตั้งแต่ต้นอาหยงเต็มไปด้วยความมั่นใจแต่ค่อยๆรู้สึกถึงภาวะวิกฤต นี่มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่ชายคนนี้ถึงสามารถคาดการกระบวนท่าเขาได้ราวกับว่าเขาเชี่ยวชาญกระบวนท่าของเขามาก เป็นไปไม่ได้นิกายลับดาบซ่อนเร้นของพวกเขาได้เร้นกายมาเป็นเวลานานแล้วน้อยคนนักที่จะเคยประมือกับพวกเขาแล้วคงไม่มีใครรู้กระบวนท่าของพวกเขาดีขนาดนี้ ผู้ชมที่ชมการแข่งขันต่างก็ประหลาดใจและแสดงสีหน้าประหลาดใจเช่นเดียวกัน เกิดอะไรขึ้นน้อยในตระกูลจ่ายร่างกายดีขึ้นขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่และวิชายุทธก็ไร้กาจังหวัดถึงเพียงนี้เชียวหรือ คนในสมาคมจงอี้รู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของใจหวินเชิงในช่วง2 ปีที่ผ่านมา เขาป่วยหนักจนไม่สามารถลุกจากเตียงได้และเขาอาจตายได้ทุกเมื่อ ตอนที่ 1170 ตัดสินผู้ชนะหรือแพ้ 3. นายท่านเชิงนายเก่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แม้ว่าจะเป็นนายท่านเชิงตอนที่เขาแข็งแรงดีเมื่อ2 ปีที่แล้วเขาก็ไม่น่าจะมีท่าทางการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วและการหลบหลีกที่ว่องไวได้แบบนี้ คู่ต่อสู้เขาในวันนี้เป็นยอดฝีหมัดที่ออกหมัดได้รวดเร็วมากกระบวนท่าที่โหดเหี้ยมและเด็ดเดี่ยว โดยทั่วไปแล้วเป็นการดีที่นายท่านเชิงสามารถฟื้นฟูสภาพเดิมก่อนที่จะล้มป่วยได้แล้วทำไมตอนนี้ถึงแข็งแกร่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนล่ะ ความคืบหน้าในสนามเป็นสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง แม้แต่ตระกูลจ่ายและตระกูลเจียนต่างก็จับตาดูการแข่งขันครั้งนี้ด้วยความกังวลและเป็นห่วงเป็นใยอย่างยิ่ง ใครจะคิดว่าการแสดงของจ่ายหวินเชิงเกินความคาดหมายของพวกเขาโดยสิ้นเชิง อี้เหิงนายดูออกไหมว่ากระบวนท่าพวกนี้เขาเรียกว่าอะไรบ้าง เจียนอยู่หมินรีบถามเจียนอี้เหิงซึ่งค่อนข้างมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มาก เจียนอี้เหิงดวงตาจับจ้องไปที่การประลองในสนามดวงตาไม่กระพริบแม้แต่น้อยสีหน้าจดจ่อ เขาคือผู้ฝึกยุทธแต่เพราะเขาไม่เจอคู่ต่อสู้มาหลายปีแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ ตอนนี้เขาได้เห็นการต่อสู้ระดับสูงแล้ว คนในสนามทั้งสองคนมีความคล่องแคล่วและความแข็งแกร่งสูงมาก และค่าความแข็งแกร่งก็ค่อนข้างสูงเทียบเท่ากันในระดับหนึ่ง เขาเคยประมือกับจ่ายหวินเชิงมาก่อนและรู้ว่าจ่ายหวินเชิงอยู่ระดับไหน ค่าความแข็งแกร่งของใจหวินเชิงก่อนหน้านี้ไม่ต่ำแต่ตอนนี้เขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัด เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ใจหวินเชิงป่วยไปไหนไม่ได้เป็นเวลา2 ปีแล้ว เกิดอะไรขึ้นในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมานี้ อี้เหิง เมื่อเห็นว่าเจียนอี้เหิงไม่พูดเจียนอยู่หมินเรียกเขาอีกครั้ง ฉันไม่สามารถบอกได้ว่ากระบวนท่าเขาเป็นยังไงแต่ระดับความแข็งแกร่งของใจหวินเชิงในตอนนี้สูงมาก เขาแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนฉันสงสัยว่าเขาพบเจอกับความอัศจรรย์อะไร เจียนอี้เหิง ตอนนี้อยากรู้อยากเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในจ่ายหวินเชิงในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมา มู่หรูไห่ก็ยังแสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมาอย่างเห็นได้ชัด อาหยงกำลังทำอะไรอยู่ ด้วยความสามารถเขาใจหวินเชิงมีกลอุบายมากมายขนาดนี้เชียวหรือ ในขณะที่การประลองยังคงดำเนินต่อไปรอยยิ้มของมู่หรูไห่ก็ค่อยๆหายไปแทนที่ด้วยความโกรธและความกังวล หลังจากต่อสู้กันแล้วอาหยงก็ทำเต็มที่แล้วใบหน้าเขาเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและจะหอบหายใจเล็กน้อย ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เขายังไม่สามารถทำให้จ่ายหวินเชิงให้ได้รับบาดเจ็บ ในทางตรงกันข้ามใบหน้าจ่ายหวินเชิงก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มราวกับสายลมและเมฆที่เบาบางประดุจกำลังเดินเล่นอยู่ในสวน นี่ใช่ผู้ป่วยที่ไหนกัน บอกได้เลยว่ามีคนอยู่ที่นั่นจำนวนมาก ไม่มีใครร่างกายดีไปกว่าเขาเลยอาหยงสัมผัสได้ถึงความกดดันที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน เดิมที่เขาคิดว่าเป็นการต่อสู้ที่ปราศจากความกังวลเขาไม่ได้เก็บมาใส่ใจมากนักเขาเพียงรอ หากเขาแพ้การแข่งขันแม่เขาอาจถูกไล่ออกจากโรงพยาบาลผลลัพธ์นี้คือสิ่งที่เขาไม่เคยให้การประลองจบลงมิสเตอร์มู่ได้ให้การรักษาและช่วยเหลือแม่เขาตามที่ตกลงกันไว้ อยากเผชิญ จะหายังไงกันดี อาหยงรู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อยท่าทางกระสับกระส่ายและกังวลของเขาถูกจับได้โดยจ่ายหวินเชิง นี่เป็นโอกาสที่จ่ายหวินเชิงรอคอยมานาน ตอนนี้ถึงตาที่เขาจะต้องเคลื่อนไหวแล้ว ในขณะที่อาหยงอยู่ในภวังค์จ่ายหวินเชิงก็เคลื่อนที่ไปที่จุดนั้นและเตะที่ศีรษะของอาหยงแรงขานี้หากเตะคนธรรมดาก็คงจะล้มลงกับพื้นทันที แม้แต่คนอย่างอาหยงก็ยังรู้สึกวิงเวียนศีรษะไปชั่วขณะ โดยไม่รอให้เขาปรับตัวคลื่นของการโจมตีตามมา อาหยงเปลี่ยนจากการเป็นฝ่ายรุกโจมตี เป็นฝ่ายตั้งรับ ป้องกัน จนหมดแรง นี่มันเกิดอะไรขึ้น ใจหวินเชิงคนนี้เป็นใคร สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้